អាអា
យាយ
ណាចាណា
យាយចង់បាយភ្លាមហើយនៅអាំងមក ពិសាបាយ
អឺ ចិត្តហើយចៅហើយមើលហើយអាពីរអ្នកជើងល្អនោះមកហូបជុំគ្នាហ្មងទៅ
យើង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 ទឹកក្រោយទីទេបាទបាទបីពីមួយលេខតនិយាយសួរ
ហើយចៅអាហើយចៅច្រឡំចិត្តហើយហើយ
តបីពីមួយហើយណាសិនមកហៅពីរមកហើយណា
អឺហៅណែហើយអាពីរអ្នកជើងល្អនោះមកស៊ីជុំគ្នាហ្មងទៅ
អូយបាច់ ហើយតែ បន្តិចទៀតហ្នឹងភ្ញៀវចុះ មកឯង។
មកមកមក មកចាំ អា
นี่แหละครับพี่ๆ หนุ่มเขมรเหยียบธงชาติไทยนะครับ งานนี้กรรมตามสนองแล้วพี่ๆนะ หนุ่มเขมรรายนี้ก็อีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับ บ่าวกีตาร์ได้ไปตามคลิปของหนุ่มเขมรคนนี้มาแล้วท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งหนุ่มเขมรคนนี้เขาถ่ายคลิปนะครับ เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็ให้เมียเป็นคนถือมือถือถือกล้องแล้วก็ถือโทรศัพท์นะครับ เมียเป็นคนถ่ายให้นะครับ หนุ่มเขมรคนนี้ทำท่าเต้นแล้วก็เหยียบธงชาติไทยนะครับ ดูครับพฤติกรรมหนุ่มเขมรคนนี้ คลิปของหนุ่มเขมรคนนี้มีหลายท่านผู้ชมนะ เขาทำหลายคลิปนะครับ ลงช่องต๊อกต๊อกของเขานะครับนะ พี่ๆรู้ไหมว่าพฤติกรรมหนุ่มเขมรที่ทำกับธงชาติไทยแบบนี้ ว่าสิ่งที่เขาได้รับตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วบ่าวกีตาร์จะเอามาให้พี่ๆได้ดูว่าเวรกรรมตามสนองหนุ่มเขมรคนนี้ยังไงนะครับนะ ตอนทำร่าเริงนะครับ ตอนทำไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับ ไม่รู้ซะแล้วว่าธงชาติไทยนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ไม่รู้ซะแล้วว่าธงชาติไทยนี่มีเลือดเนื้อ มีบรรพบุรุษ มีพ่อหลวงคอยคุ้มครองรักษาประเทศไทยรักษาธงชาติไทยอยู่นะครับ แต่หนุ่มเขมรคนนี้ไม่รู้การศึกษานะครับ ผู้นำเป็นยังไง ประชาชนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ล่าสุดนะครับ เป็นยังไงครับ กรรมตามสนองครับพี่ๆ ถึงขั้นต้องล่ามโซ่ไว้นะครับ ถึงต้องมัดโซ่ไว้เลยท่านท่านผู้ชมนะ หนุ่มเขมรคนนี้กลายเป็นบ้าแล้วพี่ๆนะครับ เสียสติไปแล้วนะครับ หลังจากที่เหยียบธงชาติไทยไปนะครับ ประมาณสามเดือนครับนะสามเดือนได้นะครับ ซึ่งบ่าวกีตาร์ได้เข้าไปดูแต่ละคลิปแต่ละคลิปของหนุ่มเขมรคนนี้นะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนเต้นเมียของเขาเนี่ยเป็นคนถือกล้องถือโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ผัว ผัวเป็นบ้านะครับได้รับผลกรรมกับสิ่งที่เขาก่อแล้วพี่ๆนะแม่เป็นคนป้อนข้าวป้อนน้ำเพราะว่าลูก ต้องได้มัดโซ่ไว้ล่ามโซ่ไว้ท่านผู้ชมนะล่ามโซ่ไว้เหมือนหมาเลยนี่แหละครับ เสียสติ นะครับกรรมตามสนองแล้วบักกีต้าบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับธงชาติไทย นะครับมันศักดิ์สิทธิ์มากนะครับธงชาติไทยเนี่ยไม่มีใครหรอกที่จะไปเหยียบนะ บอกเลยนะไม่มีใครเอาธงชาติไปเหยียบนะครับนะมีแต่คนเขมรนะครับไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนาะซึ่งเมียของเขาก็ยังไม่เป็นอะไรท่านผู้ชมเป็นแค่หนุ่มเขมรคนนี้ นะครับ นะบ่าวกีตาร์จะ พาพี่ๆมาดูว่าหนุ่มเขมรคนนี้เสียสติ กลายเป็นบ้านะครับ นะตอนตอนเหยียบธงชาติไทยตอนใช้เพลงเนี่ยเต้นแล้วก็เหยียบเนี่ยร่าเริงมีความสุขนะครับนะ โอ้โหตอนนี้เป็นไงครับ เวรกรรมมีจริงนะครับ บ่าวกีตาร์บอกแล้วว่า คนเราอ่ะต้องเรียนต้องมีการศึกษาเรียนวันละสองชั่วโมงมันก็เลยทำให้คนเขมร คิดแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้นะครับนะพี่ๆครับบ่าวกีตาร์บอกเลยนะว่าหนุ่มเขมรคนนี้เนี่ย หนักกว่าลายที่ผ่านๆมานะพี่ๆนะ ถึงขั้นเป็นบ้านะครับถึงขั้นต้อง มัดโซ่ล่ามโซ่ไว้นะครับนะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่ให้ไม่ให้ออกไปไหน นะครับนะเพราะว่าออกไปก็ไปทำพฤติกรรม แบบนี้กับธงชาติไทยกับธงชาติประเทศอื่น นะครับพ่อแม่ต้อง นะต้องล่ามโซ่ไว้ต้องมัดโซ่ไว้ นะครับแม่ถึงขั้นนั่งป้อน นั่งให้ข้าวให้น้ำเลยนะพี่ๆนะ บอกกีตาร์จะพามารับชมหนุ่มเขมรคนนี้ครับมารับชมคลิปเต็ม ของหนุ่มเขมรคนนี้ได้เลยครับผม
អាអា
យាយ
ណាស់ចាណា
យាយចង់បាយគ្នាហើយនៅអាំងមក ពិសាបាយ
អឺ ចិត្តហើយចៅហើយមើលហើយអាពីរអ្នកជើងល្អនោះមកហូបជុំគ្នាហ្មងទៅ
យើងយើងយើងទឹកក្រោយទីទេបាទបាទបីពីមួយលេខតនិយាយសួរ
ហើយចៅអាហើយចៅច្រឡំចិត្តហើយ
តបីពីមួយហើយណាសិនមកហៅពីរនាក់មកហើយ
អឺហើយណែហើយអាពីរអ្នកជើងល្អនោះមកស៊ីជុំគ្នាហ្មងទៅ
អូ បាត់ ហើយតែ បន្តិចទៀតហ្នឹងខ្ញុំចុះ មកឯង។
មក មកមក មកចាំ អា អឺ
លេង តាមសិន រៀងខ្លួនណាមិនចាំបខំទេលេងមួយមួយ
ថ្ងៃនេះ ចាណា ថ្ងៃនេះចាណាចានេះអានេះនេះហូបបន្លែណាចាណាអឺអឺអាអាអូបកែណាវើយអឺ
អើថ្ងៃនេះបានហូបអីគេ
អឺ
ខាត់ទៅបាយលឿនលឿនមក។
นี่แหละครับพี่ๆ กรรมตามสนอง หนุ่มเขมรคนนี้ที่เหยียบธงชาติไทยนะครับ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เป็นไงครับคราวนี้ ถึงขั้นเป็นบ้า ถึงขั้นต้องมัดโซ่ล่ามโซ่ไว้นะครับ ไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเสียสติไปแล้วเนาะ ไม่รู้เขาไปเจออะไรมานะ ตอนทำคลิปเหยียบธงชาติไทยนี่ โอ้โห ร่าเริงเต้นเยาะเย้ยอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เมียก็เป็นคนถ่ายให้นะท่านผู้ชมนะ แต่เมียไม่เป็นอะไร มีแต่ผัวที่เป็นนะครับ พี่ๆคิดว่าอาการแบบนี้เป็นยังไงครับ อาการแบบนี้พี่ๆคิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองธงชาติไทยไหมครับ หรือว่าเขาได้รับกรรมกับสิ่งที่เขาก่อนะครับ ส่วนตัวบ่าวกีตาร์นี่บอกเลยว่าหนุ่มเขมรคนนี้เจอของดีเข้าแล้วนะครับ บรรพบุรุษไทยจัดการแล้วพี่ๆนะ ธงชาติไทยนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ อย่าไปหาทำนะทุกคนนะ ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนหนุ่มเขมรคนนี้บ่าวกีตาร์เตือนเลยนะครับนะ หลายๆประเทศอย่าไปหาทำนะครับนะ ประเทศลาวนะ พี่น้องคนลาว อย่าไปหาทำเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นธงชาติประเทศไหน ก็อย่าไปทำตามคนเขมรนะครับนะ มันจะทำให้ชีวิตของเราล่มจมไม่เจริญนะครับ มีอันเป็นไปนะครับ เหมือนกับหนุ่มเขมรคนนี้นะ ทุกคน พี่ๆคิดว่าจะสงสารหรือว่าจะสมน้ำหน้าดีครับนะ